สวัสดีจ้า มื้อนี้พบกับช่อง Boss Bam ชาวนาบ้านๆมื้อนี้แม่หน่อยสิ มาทดลองขัดกระทะ ด้วยกระดาษทรายเด้อจ้า กระดาษทรายมันมีสองแบบมื้อแม่หน่อยไปซื้อน่ะ อันนี้สิเป็นกระดาษทรายน้ำว่าซั่นแม่หน่อยก็บ่รู้คือกัน อันนึงมันเป็นกระดาษทรายแห้งแม่หน่อยก็เลย ซื้อกระดาษทรายน้ำมาเด้อจ้า นี่เบิดแผ่นนี่ราคา15บาท เดี๋ยวแม่หน่อยสิตัดเป็น4ส่วน แล้วก็เอาไปใส่ มันจังประหยัดแหน่จักหน่อยจ้า เดี๋ยวมื้อนี้แม่หน่อยสิมาล้างข้างหลังนำจ้าพี่น้อง แลปื้อๆขัดก็บ่ออกเลย อ่ะเดี๋ยวสิลองล้างข้างหน้าเบิ่งซะก่อน นี่แหละจ้าพี่น้อง เอาฝอยขัดหม้อขัดแล้วนะจ้า ก็สิมีลักษณะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวต่อไปแม่หน่อยสิลองเอากระดาษทรายขัดเบิ่งสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวมาเบิ่งด้านหลังเด้อพี่น้อง สิแบ่งครึ่งฝั่งนี้สิเอา อิหยังเกาะฝอยขัดหม้อ อีกฝั่งหนึ่งสิเป็น กระดาษทรายนะจ๊ะ พี่น้อง <laughs> เมื่อย ขัดซ้ำนี่ซะก่อน เมื่อยแล้ว เดี๋ยวสิขัดฝั่งนี้เบิ่งจ้าบัดนี้ใส่กระดาษทราย แม่หน่อยเทน้ำยาล้างจานลงไปแล้วเด้อ แม่หน่อยใส่ไปกระดาษกะ ยับอยู่นี่จักหน่อยเดี๋ยวแม่หน่อยสิเปลี่ยนแผ่นใหม่มันจึงสิบ่เมื่อยเกินไปเนาะ เย็นนี้เหงื่อฟาดแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยเติบพี่น้องเมื่อยเมื่อย เดี๋ยว นี่เด้อพี่น้องจากการทดลองความคิดเห็นส่วนตัวจ้าสำหรับแม่หน่อยเด้อ กระดาษทรายสิดีกว่าฝอยขัดเด้อพี่น้อง แม่หน่อยใส่ฝอยขัดอย่างดีแต่ว่าก็ออกอยู่แต่ว่าก็ออกช้าเนาะมันก็เมื่อย แต่ว่าถ้าซื้อว่าเป็นอันกระดาษทรายแบบพี่น้อง ออกง่ายกว่ากันจักหน่อยจ้า เด้อพี่น้องเบิ่งเอาแต่ว่าก็ต้องใช้เวลา กับใส่แรงในการขัดนิดนึงนะจ้าเด้อ เดี๋ยวแม่หน่อยสิขัดต่อจนแล้ว เดี๋ยวจังมาเบิ่ง ตอนสุดท้ายเด้อจ้า แล้วละจ้าพี่น้อง นี่ละจ้าก็สิได้ประมาณนี้เนาะ ข้างหลัง นี่ก็ถือว่าโอเคจ้าแต่ว่าหมองนี้บ่ไหวเมื่อยเมื่อย ขัดกันยากๆก็เลยเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง นี่จ้า ก็ถือว่าโอเคเนาะจ้าอันแผ่นหนึ่ง15 บาทแม่หน่อยใส่จนเบิดเลยเนาะเพราะว่า มันใส่ไปใส่มาคล้ายๆว่าทรายมันน่ะก็หลุดออกไปนำเนาะก็เลยต้องเปลี่ยนแผ่นใหม่เรื่อยๆ อันถ้าพี่น้องสิเฮ็ดวิธีนี้ก็แนะนำให้ซื้อกระดาษทรายที่แบบว่า อันหนาๆเนี่ยเด้อจ้าเขาเอิ้นอิหยังก็อันความหยาบมันน่ะนะความหยาบของกระดาษทราย จ้ามันก็สิขัดง่ายกว่าเก่า อันสำหรับคลิปนี้แม่หน่อยก็ขอจบลงแค่นี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า